เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 อนุ 16 เจ้าพนักงานหมายความว่าบุคคลซึ่งกฎหมายบัญญัติว่าเป็นเจ้าพนักงานหรือได้รับแต่งตั้งตามกฎหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ไม่ว่าเป็นประจำหรือครั้งคราว และไม่ว่าจะได้รับค่าตอบแทนหรือไม่ เจ้าพนักงานหมายถึงบุคคลดังต่อไปนี้ 1 บุคคลซึ่งได้รับแต่งตั้งตามกฎหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการ หมายถึงบรรดาข้าราชการทั้งหลายที่ได้รับเงินจากงบประมาณประเภทเงินเดือน ข้าราชการประจำ เช่น ข้าราชการพลเรือนในกระทรวงหรือกรมต่างๆ ข้าราชการทหาร ข้าราชการตำรวจ ตุลาการ พนักงานอัยการ ข้าราชการการเมือง เช่น นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี นายกเทศมนตรี แต่ตำแหน่งที่อยู่ในหน้าที่ ฝ่ายนิติบัญญัติ เช่น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสมาชิกสภาจังหวัด สมาชิกสภาเทศบาล ไม่ใช่เจ้าพนักงานนิติกร พนักงานราชการในหน่วยงานราชการ การที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการเป็นบุคคลที่ได้รับแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการ จึงเป็นเจ้าพนักงาน 2 บุคคลซึ่งกฎหมายบัญญัติว่าเป็นเจ้าพนักงานหมายถึง กรณีนี้บุคคลนั้นๆ ไม่ใช่เจ้าพนักงานโดยสภาพ แต่เป็นเจ้าพนักงานประเภทที่มีกฎหมายบัญญัติใช้โดยเฉพาะว่าให้มีฐานะเป็นเจ้าพนักงาน เช่น พนักงานเก็บเงินค่าผ่านทางพิเศษ เจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส และไวยาวัจกร ผู้พิพากษาสมทบ ปลัดไผ่ Story